สวัสดี <coughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ PANNAVIT History ครับ เรายังอยู่ในซีรีส์ The Crown of Ayutthaya นะครับ อาจจะไม่ได้มาติดต่อต่อเนื่องกันมากนะครับ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยมันลงคลิปถี่เกินไปนะครับ มันไม่มีเวลาใคร่ครวญเนื้อหา ก็ขออนุญาตที่จะอาจจะไม่ได้ลงคลิปถี่นะฮะ เพราะว่า จะได้ใคร่ครวญเนื้อหา มากขึ้น แต่ถึงกระนั้นก็ตามครับ ก็จะลงคลิปอยู่เรื่อยๆก็คลิปนี้เป็นการฉลองการกลับมาสู่ภาวะแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคกับเขาสักที โอเค คลิปนี้เรายังอยู่กับสมเด็จพระมหาจักรพรรดิครับ แต่ไม่ใช่พระมหาจักรพรรดิในภาคที่สาม แต่เป็นพ่วงพระมหินทราธิราชกับเหตุการณ์การเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร อย่ารอช้าเลยครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับ ตามพงศาวดารของไทยระบุว่าพระมหาจักรพรรดิสละราชบัลลังก์ครับ แล้วก็ยกให้พระมหินทราธิราชขึ้นครองราชสมบัติ ส่วนพระองค์เนี่ยเสด็จย้ายไปประตูไปประทับอยู่วังหลัง ซึ่งอันนี้เป็นทางไทยนะครับ แต่ว่าทางพม่าเนี่ยก็จะบอกว่าพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยเชิญเสด็จพระมหาจักรพรรดิไปหงสาวดี โอนราชสมบัติให้พระมหินทราธิราช เสร็จแล้ว พระมหาจักรพรรดิก็ทรงพระผนวดนะครับ ก่อนจะเสด็จกลับกรุงศรีโดยการธุดงค์แล้วก็ขึ้นครองราชย์อีกหนึ่งครั้ง เอาเป็นว่าเรายึดทาง เอกสารของบ้านเราไว้ก่อนแล้วกันนะครับ คือถ้ามองในมุมของพงศาวดารไทยก็ต้องบอกว่าพระมหาจักรพรรดิทรงพระชนมายุมากแล้วครับ และทรงก็อาจจะ ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองที่มันยังคลาคาซังอยู่ในสงครามระหว่างอยุธยาและหงสาวดี พระองค์ก็ทรงรู้แล้วว่าพระองค์เนี่ยค่อนข้างไม่ทันไม่ทันสถานการณ์ และไม่อาจรับมือกับพระเจ้าบุเรงนองได้นะครับ เพราะว่าวิธีการของพระองค์ก็ค่อนข้างเก่าแล้ว พระองค์ก็เลยคิดว่าให้คนที่อายุน้อย ซึ่งน่าจะอายุสูสีกันกับพระพระเจ้าบุเรงนองเนี่ย รับมือดีกว่า ดีกว่าที่จะมาติดอยู่ที่พระองค์ พระองค์ก็เลยสละราชบัลลังก์แล้วก็ไปประทับอยู่วังหลัง แต่ว่าการสละบัลลังก์ของพระมหาจักรพรรดิยิ่งทำให้สถานการณ์ของอยุธยาพิษณุโลก เกิดความระหองระแหงแล้วก็แตกแยกมากกว่านั้นอีกครับ เพราะเมืองคู่อำนาจนี้ ถ้ามันไม่สามารถ balance อำนาจได้ มันก็ยิ่งเลวร้ายลง พระมหินทราธิราชครับตามพงศาวดารระบุว่าขึ้นครองราชย์ตอนอายุ ยี่สิบห้า ซึ่งมันต่างจากพระมหาธรรมราชาที่อายุ สี่สิบ กว่าปีไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นด้วยความอาวุโสครับ พระมหาธรรมราชาก็เลยกลายเป็นพระราชวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ ทีนี้เนี่ยพอพระมหินทราธิราชจะทำอะไรก็ต้องคอยมาขอความเห็นจากพระมหาธรรมราชา และธรรมหาธรรมราชาเนี่ยด้วยความเป็นผู้อาวุโสนะครับ ก็แล้วก็บวกกับได้รับการยอมรับจากบรรดาขุนนางในหลายๆส่วนทำให้พระองค์เนี่ยเข้ามาก้าวก่ายกิจการของอยุธยามากพอสมควร ดูเหมือนว่าอะไรก็ตามที่พระมหาธรรมราชาเห็นด้วยก็ถึงจะสามารถทำได้ แน่นอนครับว่าพระมหินทราธิราชก็ย่อมไม่พอใจแล้วก็ทรงน้อยพระทัยเป็นธรรมดาเพราะพระองค์เป็นกษัตริย์อยุธยา ในขณะที่พระมหาธรรมราชามีฐานะเป็นเพียงแค่เจ้าเมืองพิษณุโลกเท่านั้น มีเพียงแต่ทรงก็มีฐานะเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกเป็นแค่พระบรมวงศ์และมีฐานะเป็นแค่พี่เขยของพระองค์เท่านั้น แน่นอนครับว่ามันก็ยิ่งสร้างความไม่พอใจระหว่างอยุธยากับพิษณุโลกขึ้น ยิ่งกว่านั้นครับในหัวเมืองเหนือเองไม่ใช่ว่าทุกเมืองจะยอมสยบรบนอบยอมรับอำนาจของพระมหาธรรมราชาทั้งหมด อย่างน้อยก็มีหนึ่งคนครับนั่นก็คือพญารามเจ้าเมืองกำแพงเพชร ซึ่งไม่ได้พอใจ ลักต่อวิธีการแล้วก็นโยบายของพระมหาธรรมราชาเท่าไหร่นะครับในที่สุดก็เลยเดินทางเข้ากรุงศรีอยุธยาแล้วก็มาสวามิภักดิ์กับพระมหินทราธิราช พระมหินทราธิราชก็เลยให้พระยารามเนี่ยไปเป็นเจ้าเมืองจันทบุรีครับและด้วยพระยารามเนี่ยอายุน่าจะพอๆกันกับพระมหินทราธิราชแล้วก็มีทัศนคติไปในทางเดียวกันก็เลยกลายเป็น เอ่อเหมือนเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะครับเป็นเพื่อนสนิทชิดเชื้อกันแล้วก็กลายเป็นบุคคลที่เหมือนเป็นมือขวาเป็นกุนซือให้พระมหินทราธิราชแล้วก็นำมาสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าสงครามระหว่างอยุธยาพิษณุโลกครับ พระมหินทราธิราชเองถามว่าทำไมพระองค์ตัดสินใจที่จะเปิดศึกกับพิษณุโลกพระองค์ต้องการจะยุติอำนาจของพระมหาธรรมราชาและเมืองพิษณุโลกครับพระองค์ต้องการให้เมืองพิษณุโลกและหัวเมืองเหนือสยบยอมต่ออำนาจของพระองค์อีกทางหนึ่งพระองค์ก็คิดว่าถ้าได้หัวเมืองเหนือกลับมาพระองค์ก็สามารถพอจะสู้กับ พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองได้ พระองค์ก็เลยส่งพระยารามครับไปส่งข่าวนัดแนะสมเด็จพระชัยเชษฐาที่กรุงศรีสัตนาคณหุตให้ลงตีให้ยกกองทัพเนี่ยยกไพร่พลยกทัพลงมาเอาเมืองพิษณุโลก ฝ่ายพระชัยเชษฐาธิราชอย่างที่ตอนที่แล้วครับมีเรื่องแค้นฝังใจส่วนตัวกันอยู่แล้วเรื่องกรณีที่พระมหาธรรมราชาส่งสารไปแจ้งพระเจ้าบุเรงนองให้มาชิงตัวพระเทพกษัตรี แน่นอนครับพระชัยเชษฐาก็ตอบรับทันทีแล้วก็ยกพยุหโยธาข้ามเข้ามายังหัวเมืองเหนือ พระมหาธรรมราชาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องครับว่าจริงๆแล้วล้านช้างกับอยุธยาเนี่ยได้ทำการตกลงกันไว้พระมหาชัยเชษฐาเนี่ยจะทำทีลงมาตีทัพพระพระมหินทราเนี่ยจะทำทีขึ้นไปช่วยแต่ที่ไหนได้ทั้งสองจะช่วยกัน ตีกระนาบ แล้วก็ยึดเมืองพิษณุโลก ฝ่ายพระมหาธรรมราชาไม่รู้ครับว่านี่มันเป็นแผนการที่เขาวางเอาไว้ก็โดยธรรมเนียมครับหน้าที่ก็คือเมื่อมีศึกบุกมาก็ต้องส่ง ใบบอกส่งหนังสือไปแจ้งทางอยุธยาว่าเฮ้ยเวลานี้ล้านช้างบุกมาหัวเมืองเหนือแล้วนะ เป็นการแสดงบอกนะครับว่าถึงแม้พระมหาธรรมราชาจะไปมีสายสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าบุเรงนองแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทรงตัดขาดพิษณุโลกออกจากอยุธยาเลยซะทีเดียวเพราะพอล้านช้างบุกมาพระองค์ก็ยังแจ้งเรื่องนี้ไปยังทางอยุธยาให้ทราบในฐานะที่ทางอยุธยาเป็นเหมือนกับเป็น มูลนายของพิษณุโลกอีกทีหนึ่งนะครับนึกนึกถึงหลักการศักดินานะมันต้องมีนายกับบ่าวใช่ไหมครับพิษณุโลกก็ยังคงถือตัวว่าเขาเป็นบ่าวของอยุธยาอยู่นะครับถึงแม้ว่าเขาจะไปมีความสัมพันธ์อันดีกับหงสาวดีก็ตามที นะครับพระมหาพระมหินทราก็บอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวจะส่งกองทัพขึ้นไปในขณะที่ ล้านช้างก็ลงมาสมทบเตรียมตัวที่จะบุกโจมตีพิษณุโลก พระมหินทราธิราชครับก็ส่งขุนนางเข้าไปสองคนคือพระยาศรีหราชเดโชกับพระยาท้ายน้ำครับแล้วก็มีรับสั่งว่า ถ้าล้านช้างในล้อมพิษณุโลกแล้วเริ่มการสงครามเมื่อไหร่ให้อาศัยจังหวะชุลมุนกุมตัวพระมหาธรรมราชาและส่งให้พระมหินทราธิราชเสร็จแล้วจะเลี้ยงดูทั้งให้เลี้ยงดูทั้งตัวพระยาและคุณและครอบครัวให้ถึงขนาดเลยทีเดียวแต่ปรากฏว่าพอเข้าเมืองพิษณุโลกครับท่านเจ้าคุณทั้งสองก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งให้พระมหาธรรมราชาทราบว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแผนที่ใช้ในการจับกุมและสังหารพระองค์เสียให้สิ้น พระมหาธรรมราชาน่ะ ซึ่งถามว่าทำไมสองคนนี้ถึงเข้าหาพระมหาธรรมราชาในแทบจะทันที ถ้าให้สันนิษฐานนะครับก็สันนิษฐานได้ว่าสองคนนี้เป็นสายเป็นขุนนางที่รับราชการในกรุงศรีอยุธยาก็จริงอยู่แต่น่าจะเป็นกลุ่มอำนาจที่มาจากหัวเมืองเหนือหรือฝ่ายอำนาจเดิมของพระชัยราของพระชัยราชาซึ่งก็จะเป็นกลุ่มอำนาจหัวเมืองเหนือเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแน่นอนครับพออยุธยาหัวเมืองเหนือแตกหักกันเขาก็คงอาจจะมีสายสัมพันธ์อันดีกับทางหัวเมืองเหนือก็ต้องบอกนายของตัวเองให้ทราบซะก่อนพระมหาธรรมราชารู้เรื่องครับก็โกรธ จุดจุดนี้แหละครับคือทำให้พิษณุโลกกับอยุธยาแตกหักกันชนิดพิษณุโลกไม่ยอมรับอำนาจเรียกว่าตัดสายสัมพันธ์อันดีกับอยุธยาไปเลยไม่ใช่ตอนที่พระเรงนองมายึดเมืองและพิษณุและอยุธยาไม่ส่งคนมาช่วยนะครับแต่เป็นตอนนี้แหละ เมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะครับพระมหาธรรมราชาก็ต้องหันไปหาพระเจ้าบุเรงนองครับโดยการส่งหนังสือไปทูลให้พระเจ้าบุเรงนองส่งกองทัพมาช่วย เมื่อพระชัยเชษฐายกทัพมาล้อมเมืองพิษณุโลกพร้อมกับพระมหินทราที่ยกกองทัพเรือมามาขึ้นมาก็ดูเหมือนว่าการตีเมืองพิษณุโลกมันก็เกิดขึ้นแต่ว่า พระมหาธรรมราชาเองก็นี่บ้านเกิดของพระองค์นะครับพระองค์รู้ทุกซอกทุกมุมของพิษณุโลกเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทำการป้องกันเมืองอย่างเต็มที่ครับ กองทัพล้านช้างไม่สามารถบุกเข้าเมืองพิษณุโลกได้เลยมีแต่คอยจะต้องล่าถอยออกไปเรื่อยๆเมื่อพระล้านช้างค่อยๆถอยออกไปจากการถูกตีโต้กลับของฝั่งพิษณุโลกพระมหาธรรมราชาก็สบโอกาสครับส่งคนไปทำลายกองทัพเรือของพระมหินทราด้วยการทำแพใส่เชื้อเพลิง นะครับลอยไปตอนกลางคืนในคืนเดือนดับพอได้จังหวะก็จุดไฟเผาแล้วก็ปล่อยแพให้ลอยตามลมพุ่งเข้าหากองเรือของพระมหินทราธิราชก็กลายเป็นว่ากองเรือทั้งหมดถูกเผาพินาศโกลาหลเลยครับซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่กองทัพหงสาวดีที่พระเจ้าบุเรงนองส่งมาช่วยเดินทางเข้ามาใกล้ถึงพอดีโดยมีพระยาผู้กามกับพระยาเสื้อหานเป็นคนนำทัพมา ซึ่งการมาถึงของกองทัพของหงสาวดีครับทำให้สถานการณ์สถานภาพความเป็นพันธมิตรระหว่างอยุธยาและล้านช้างเกิดปัญหาครับเพราะว่าเอ่อ เอ่อเพียงทัพหน้าเท่านะครับที่ เอ่อเพราะว่าเกิดเกิดปัญหาขึ้นมาเพราะว่าฝั่งทัพหน้าของล้านช้างที่มีพระยามือเหล็กเป็นแม่ทัพเนี่ยก็ถูกตีแตกไม่สามารถเข้าตีค่ายได้ส่วนกองทัพของพระมหินทราก็ถูกทำลายทั้งสองทั้งพระมหินทราธิราชแล้วก็สมเด็จพระชัยเชษฐาก็เห็นว่าไม่มีทีท่าที่จะยึดพิษณุโลกเลยตัดสินใจที่จะถอนทัพกลับครับซึ่งเป็นจังหวะที่พระยาพุกามกับพระยาเสือหานเดินทางมาถึงพิษณุโลกพอดี เมื่อสงครามมันสิ้นสุดลงครับ ถึงแม้ว่าพระหงสาวดีจะได้ปะทะกับกองทัพหน้าของพระยาพระยามือเหล็กไปแล้วก็ตามทีแต่ว่าดูเหมือนว่ามันยังไม่ทำได้เต็มที่ทั้งสองก็เลยอยากจะเหมือนกับว่า ทำผลงานเอาใจพระเจ้าบุเรงนองก็เลยขอติดตามไปตีทัพตามตามไปตีทัพของพระชัยเชษฐาให้แตกพ่ายไป แต่พระมหาธรรมราชาก็เตือนนะครับว่าพระชัยเชษฐาไม่ใช่กษัตริย์อ่อนแอทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่มีความสามารถและทรงก็คงจะวางแผนไว้หมดแล้วว่าถ้าพระองค์จะต้องถอยพระองค์จะทำอย่างไร แต่ทั้งสองเนี่ยไม่เชื่อครับตามไปตีปรากฏว่า พลาดครับเพราะว่าพระชัยเชษฐาเนี่ยทรงวางแผนไว้หมดแล้วว่าทรงจะไม่ได้ทรงไม่ได้กลับแบบ ทรงจะไม่กลับแบบแตกพ่ายแบบขบวนพินาศสันตโลพระองค์ตัดสินใจแล้วว่าพระองค์จะต้องวางแผนการโดยการให้พระยาแสนสุรินทร์ควาฟ้าซึ่งเป็นขุนนางคู่พระทัยซึ่งเดินปกติอยู่ทัพหน้าให้ย้ายไปอยู่ทัพหลังเหมือนกรณีพระเจ้าตะเบงชเวเต้ครับแล้วปรากฏว่าพอทัพหงสาวดีมาถึงก็ถูกซุ่มโจมตีแล้วก็แตกพ่ายยับเยินเข้าเมืองพิษณุโลก สงครามครั้งนี้ครับเป็นเหตุให้พระมหินทราธิราชกลับถึงอยุธยาแล้วต้องไปทูลขอให้พระมหาจักรพรรดิลาผนวดกลับมาครองราชย์ครับเพราะว่าตอนที่พระมหาจักรพรรดิออกบวชปรากฏว่าขุนนางหลายคนก็ออกบวชตามไปด้วยครับ ซึ่งจากบันทึกตอนนี้เนี่ยทำทำให้เห็นท่าทีของสถานการณ์ในอยุธยาได้ดี จากเดิมที่เรามักจะพูดนักจะทำโดยการสร้างภาพผ่าน หนังสือที่เราอ่านประวัติศาสตร์นิพนธ์ที่เราเขียนรวมถึงละครอิงประวัติศาสตร์หลายๆเรื่องมักจะฉายภาพว่าพระมหินทราธิราชเป็นคนไม่เอาไหนเป็นคนไม่เอาการเอางานรักสนุกแล้วก็ดีแต่ใช้อำนาจบาตรใหญ่เป็นกษัตริย์ที่ไม่ดีแต่จริงๆแล้วถ้าดูจากสถานการณ์จากตอนนี้ในพงศาวดารที่พูดมาเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างเห็นได้ชัดว่าจริงๆแล้วพระมหาพระมหินทราธิราชไม่ใช่กษัตริย์ที่ไร้ความสามารถนะครับเพียงแต่ว่าพระตลอดเวลาพระองค์เนี่ยด้วยฐานะที่พระองค์เป็นลูกคนเล็กพระองค์ถูกบดบังโดยรัศมีของพระบิดาและรัศมีของพี่ชายคือพระราเมศวรรวมไปถึงพระมหินทรวมไปถึงพระมหาธรรมราชาซึ่งเป็นพี่เขยเป็นขุนศึกที่มีความสามารถและเป็นที่รู้ทั่วกันว่าการที่พระมหาจักรพรรดิได้ราชบัลลังก์ครั้งนี้ก็เพราะพระมหาธรรมราชาเป็นคนเอามาให้ ไพร่พลในสังกัดจึงมีไม่มากครับไปจนถึงขุนนางที่ยอมรับในตัวพระมหินทราธิราชก็พลอยมีน้อยตายไปเขาด้วย ยิ่งเมื่อขุนนางตามออกตามเสด็จพระมหาจักรพรรดิออกบวชยิ่งทำให้ พระมหินทราธิราชขาดการสนับสนุนโดยชัดเจนเพราะฉะนั้นครับ โอกาสซึ่งพระองค์จึงอยู่ในสถานะที่ไม่ได้มี ขุมอำนาจเต็มกอบเต็มกำอยู่ในมือ จึงเป็นโอกาสให้พระมหาธรรมราชาคิดแก้เกมครับด้วยการขอตัวพระยารามมาเป็นเจ้าเมืองพิชัยซึ่งยังว่างอยู่ พระยารามเองก็รู้ดีว่าถ้าถูกส่งไปพระมหาธรรมราชาคงจับตัวส่งหงสาวดีแน่ก็เลยทูลขอพระมหินทราธิราชว่าเวลานี้หัวเมืองเหนือมาเป็นของหงสาวดีไปหมดแล้วถ้ายังไม่ทำอะไรสักอย่างขุนนางอยุธยาเนี่ยจะเดือดร้อนโดยเฉพาะพระองค์ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขุนนางอยุธยาเองก็จงรักภักดีไม่มากพระมหินทราธิราชก็จะไม่มีขุมกำลังเพราะว่า พระมหาจักรพรรดิยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ถ้าขุนนางในอยุธยาจะยอมรับอำนาจและยอมที่จะทำอยู่ภายใต้อำนาจหรือยอมที่จะทำตามพระมหินทราธิราชก็ต่อเมื่อพระองค์เป็นกษัตริย์โดยสมบูรณ์คือพระบิดาสวรรคตไปแล้วแต่ตอนนี้พระบิดายังอยู่เพราะฉะนั้นพระองค์ต้องไปเชิญพระมหาจักรพรรดิกลับมาครองราชบัลลังก์ไม่งั้นสถานการณ์มันไม่จบในที่สุดครับพระมหาจักรพรรดิต้องทำตามด้วยการสละลาผนวดเป็นรอบที่สองครับแล้วก็ กลับมาครองเศวตฉัตรอยุธยา ส่วนพระมหินทราธิราชครับก็กลับไปเป็นเจ้าวังหน้าพระมหาอุปราชตามเดิมนั่นเองครับ ฝ่ายพระเจ้าบุเรงนองนะครับพอได้รับข่าวการศึกที่พิษณุโลกก็ทรงโกรธเอามากๆเลยครับที่พระยาเสือหาญและพระยาพุกามพากองทัพหงสาวดีไปพ่ายแพ้ล้านช้างก็เลยมีรับสั่งให้เรียกตัวกลับหงสาวดีเป็นการด่วนเพื่อมารับโทษ พระมหาธรรมราชาเอง ก็รู้ดีครับว่ามีเพียงพระองค์เท่านั้นที่จะขอชีวิตสองพระยาไว้ได้ก็เลย เสด็จไปหงสาวดี ซึ่งตอนนี้ครับในพงศาวดารทุกฉบับระบุว่าพระมหาธรรมราชาเสด็จไปหงสาวดีโดยมีพระนเรศพระราชบุตรตามเสด็จไปด้วย ข้อความตรงนี้ครับย้อนกลับไปตอนที่แล้วข้อสันนิษฐานตอนท้ายจำได้ไหมครับที่มีการพูดถึงกันก่อนหน้านั้นซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เห็นไหมฮะที่ผมบอกว่ามันจะมีอีกหลายตอนที่พูดถึงลักษณะนี้มันมันเป็นไม่ได้ว่ามีอคติหรือว่าพยายามจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่ว่าในพงศาวดารมันเขียนแบบนี้มันทำให้เราอดคิดไม่ได้ครับว่าแท้จริงแล้วพระนเรศวรอาจจะไม่เคยไปหงสาวดีแต่อาจจะตามเสด็จพระบิดาแล้วก็มีโอกาสได้พำนักในหงสาวดีระยะหนึ่งได้ร่ำเรียนเขียนอ่านในหงสาวดีชั่วระยะเวลาหนึ่งก็ได้เพราะว่าการเดินทางในสมัยก่อนมันไม่ได้ไปไฟล์เช้ากลับเย็นหรือไปอยู่แค่ สี่ห้า วันแล้วนั่งเครื่องบินกลับ ขบวนเดินทางเนี่ยเขาไปเป็นแรมเดือนเพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่ไปที่ที่ก็ต้องอยู่เป็นแรมเดือนเหมือนกันเป็นหลายๆเดือนนะครับอาจจะครึ่งปีด้วยซ้ำเพราะว่าจะต้องให้ไพร่พลเนี่ยฟื้นกำลังไหนจะต้องหาเสบียงระหว่างเดินทางนู่นนี่นั่นด้วย กว่าจะกลับก็เป็นเวลาเป็นเดือน พระนเรศวรอาจจะได้ไปอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ไม่ได้ฐานะองค์ประกันแต่เป็นการตามเสด็จพระบิดาไปหงสาวดีมากกว่าและด้วยความเป็นเด็กครับก็อาจจะได้เชื้อเชิญให้เข้าไปอยู่ในบรรดาหมู่ราชกุมารของหงสาวดีด้วย อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่จะต้องทำการศึกษาต่อไปนะครับแต่ว่า ไม่ได้อยู่ในลักษณะของการถูกเชิญไปในองค์ประกันแน่ๆถ้าทำตาถ้าเราว่าตามพงศาวดารตามนี้เลยนะซึ่งตำนานชนไก่ก็อาจจะกลายเป็นเพียงเรื่องสมมุติขึ้นมาหรือเรื่องที่สร้างบารมีเพิ่มขึ้นเติมก็ได้ แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าไหนถูกอันไหนผิดเพราะว่าในพงศาวดารสถานการณ์มันว่าไปตามนี้นะฮะ พระมหาธรรมราชาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นที่โปรดปรานของพระพระเจ้าบุเรงนองพอสมควรนะครับปรากฏว่าไปถึงแล้วสามารถขอชีวิตสองพระยาได้พระเจ้าบุเรงนองก็เลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีเลยครับนี่แหละฮะคือจุดที่ผมบอกว่าพระนเรศวรอาจจะได้รับเชิญเข้าไปอยู่ในหมู่พระราชกุมารของในหงสาวดีในราชสำนักหงสาวดีด้วยเพราะว่าต้องอยู่ประทับกับพระบิดาซึ่งก็ ใช้เวลาอยู่ที่นู่นก็ค่อนข้างนานนะครับปรากฏว่าในระยะเวลาที่พระมหาธรรมราชาเสด็จไปหงสาวดีก็มีข่าวมาถึงอยุธยาครับว่าพระมหาธรรมราชาเสด็จไป ถวายบังคมพระเจ้าบุเรงนอง ฝ่ายพระมหินทราธิราชนะครับก็บอกพระมหาจักรพรรดิว่าเนี่ยเห็นไหมลูกเขยพ่อน่ะไม่จงรักภักดีแล้วล่ะเห็นทีแล้วล่ะเราต้องไปเอาตัวพระวิสุทธิกษัตริย์กับพระเอกาทศรสเนี่ยลงมาอยู่อยุธยาเพราะว่าเพื่อป้องกันให้พระมหาธรรมราชานะคิดไม่ซื่อกับอยุธยา ซึ่งพงศาวดารตอนนี้ระบุนะครับว่าพระมหินทราธิราชเนี่ยขึ้นไปเอาตัวพระวิสุทธิกษัตรีกับพระเอกาทศรสพระราชนดาลงมาอยู่อยุธยาแต่ไม่มีข้อความตรงไหนระบุชื่อของพระสุพรรณกัลยาเลยครับซึ่งมันทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะหรือว่าพระสุพรรณกัลยามันอาจจะจะถูกบันทึก ไม่เป็นบุคคลที่ไม่ได้ถูกบันทึกเรื่องราวอะไรมากมายนัก นะครับทำให้เราค่อนข้างจะไม่ปรากฏชื่อก็เป็นว่าในพงศาวดารนี้ไม่ได้พูดชื่อถึงพระสุพรรณกัลยาเลยแม้แต่น้อยนะฮะซึ่งในระหว่างทางกลับเนี่ยพระมหินทราก็ถือโอกาสอยากจะตีเมืองกำแพงเพชรนะครับเพราะว่าเมืองกำแพงเพชรเนี่ยเป็นถือเป็นหัวเมืองหลักของหัวเมืองเหนือและเป็นสถานที่รวมพลเป็นสถานที่เพาะปลูกเสบียงนะครับแต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จครับก็เลยทำได้แต่กวาดต้อนผู้คนรอบนอกแล้วก็กลับอยุธยา พระมหาธรรมราชาทราบเรื่องครับเมื่อจากข้าหลวงพิษณุโลกเนี่ยขึ้นรีบไปถวายรายงานด่วนขึ้นมาพระเจ้าบุเรงนองก็ทราบเรื่องด้วยพระมหาธรรมราชาก็กราบทูลเพราะว่าไปกราบทูลประมาณว่าจะจะรีบกลับพิษณุโลกเพราะว่าเอาตัวไปแล้วพระเจ้าบุเรงนองทราบเรื่องก็โกรธครับ แล้วทรงก็ถือว่าการกระทำของพระมหาจักรพรรดิกับพระมหินทราธิราชเป็นการเสียคำสัตย์ที่มีต่อหงสาวดี ก็เลย ให้พระมหาธรรมราชาธิราชลงไปจัดเตรียมเสบียงและไพร่พลหัวเมืองเหนือให้พร้อมเดี๋ยวพระองค์จะยกพลตามไปสมทบแล้วก็ยกลงไปที่อยุธยาครับ สงครามครั้งนี้พระเจ้าบุเรงนองยกมาใหญ่กว่าเดิมครับทั้งพม่ามอญไทยใหญ่ชนเผ่าทั้งหลายไปจนถึงล้านนาและหัวเมืองเหนือ แน่นอนละครับเมื่อรวมพลกันที่กำแพงเพชรก็บุกเดี่ยวเข้าสู่อยุธยาไม่มีเมืองไหนที่สามารถที่จะต้านทานได้เลย พญารามครับรับหน้าที่ในการรักษาเมืองกำลังไพร่พลลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาหัวเมืองตะวันออกและหัวเมืองปากใต้ถูกเทเข้ามาเพื่อป้องกันอยุธยา และการมาครั้งนี้ของพระเจ้าบุเรงนอง พระเจ้าบุเรงนองเตรียมการมาอย่างดีครับ ทรงตั้งใจจะอยู่ยาว เพราะฉะนั้นทรงขนยุทโธปกรณ์มามากมาย เสวหารพร้อมและวิธีการตั้งค่าย พระองค์ตั้งบนที่ดอน และมีการขุดคูเพื่อป้องกันการน้ำท่วม ให้มีการระบายน้ำไม่ให้น้ำมาท่วมด้วย มีการปลูกยุ้งฉาว ทำนาเกี่ยวข้าว และก็ผลิตอาหารต่างๆรอบๆโดยด้วย เท่ากับว่าพระเจ้าบุเรงนองยึดพื้นที่โดยรอบเป็นพื้นที่ส่วนพระองค์แล้วก็ใช้ในการโจมตีอยุธยาโดยตรงเรียกว่าฉันอยู่ยาว เพราะฉันจะเอาเมืองอยุธยาให้ได้ วิเคราะห์ตามแผนการเดิมครับอยุธยาตั้งใจจะรักษาเมืองแล้วก็รอน้ำเหนือหลากเพื่อขับไล่ข้าศึกแต่มันไม่ได้ผลครับเพราะพระเจ้าบุเรงนองเอาวิธีหาวิธีเอาชนะประการธรรมชาติที่พระเจ้าที่พระรามาธิบดีอู่ทองทรงตั้งใจใช้เป็นไม้ตายสุดท้ายเพื่อไม่ให้ใครเนี่ยเข้ายึดเมืองได้โดยง่ายซึ่งก็สมกับชื่ออยุธยานะครับเพราะอยุธยามันแปลว่าไม่รู้พ่ายหรือไม่มีวันแพ้ นะครับซึ่งแม้แต่พระเจ้าบุเรงนองเองเนี่ยก็ยังเคยออกปากในพงศาวดารพม่านะครับออกปากชื่นชมพระรามาธิบดีอู่ทองเลยนะครับว่าเลือกชัยภูมิเมืองได้ดีมากแต่มันก็ไม่ยากหรอกถ้าคิดจะเอานะครับเพราะฉะนั้นการขุดคูเพื่อระบายน้ำทำให้เกิดไม่เกิดน้ำท่วมขังน้ำมาแล้วมันก็ไปครับสรุปแล้วน้ำท่วมไม่ได้ผล ตอนนี้พระเจ้าบุเรงนองนะครับตั้งค่ายแล้วก็หยั่งเชิงมีการรวมเสบียงแล้วในระหว่างนั้นเองครับ พระเพียงแค่ในระหว่างนั้นเองพระมหาจักรพรรดิก็ทรงพระประชวรครับทรมานด้วยพิษไข้อยู่ ยี่สิบห้า วัน ก็เสด็จสวรรคตพระมหินทราธิราชขึ้นรับราชบัลลังก์เป็นครั้งที่สองครับการรับราชบัลลังก์ของพระมหินทราธิราชกษัตริย์หนุ่มท่ามกลางไฟสงครามถือเป็นบทบาทหนักพอสมควรนะครับเพราะว่ามีภารกิจหนักหนาสาหัสสากรรจ์เลย ตามพงศาวดารทั้งของไทยหลักฐานประวัติศาสตร์ทางพม่าไปจนถึงบันทึกของต่างชาติอื่นๆ แสดงภาพชัดเจนนะครับว่าพระมหาพระมหินทราธิราชไม่ใช่กษัตริย์ที่อ่อนแอหรือไม่เกาอาการงานอย่างที่บรรดาภาพยนตร์และละครมักจะสร้างภาพให้พระองค์เป็นพวกเหลวเป๋วนะครับซึ่ง มันทำมันทำให้ภาพพจน์ของพระองค์เสียแม้แต่พงศาวดารที่เรายึดเป็นเส้นเรื่องนี้ก็ยังเขียนนะครับว่าพระองค์เป็นคนไม่เอาการเอางานไม่มีความสามารถไม่สนใจราชการปล่อยให้ขุนงานทำหน้าที่ป้องกันอยุธยาไป รวมถึงพระศรีสวราชซึ่งเป็นบุคคลเป็นบุคคลที่ยังมีข้อกังขาอยู่นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยเป็นลูกใครบางฉบับบอกว่าเป็นพระโอรสของพระมหาจักรพรรดิเกิดจากพระสนมบางฉบับก็บอกว่าเป็นโอรสของพระมหินทราธิราชเองแต่ว่าสุดท้ายครับพระโอรสองค์นี้ดูเหมือนจะแสดงความสามารถมากเกินไปครับพระศรีสวราชเนี่ยองค์นี้แหละดูเหมือนจะแสดงความสามารถยากเกินไปครับทำให้พระมหินทราธิราชเกิดระแวงและด้วยเป็นภาวะสงครามด้วยพระองค์ก็เลยจับพระศรีสวราชประหารเสียครับยิ่งทำให้ขุนนางในอยุธยาเสียกำลังใจหนักไปอีก แต่จากการศึกษาและเทียบเคียงจากบันทึกทั้งหลายเมื่อกี้เป็นสิ่งที่พงศาวดารเขาเขียนบันทึกไว้นะฮะแต่พอเราเทียบเคียงจากหลักฐานอื่นๆที่ร่วมสมัยเดียวกันและแม้กระทั่งหลักฐานจากฝ่ายพม่าเองเนี่ย ทำให้เราเห็นภาพเลยว่าพระมหินทราธิราชเองมีความสามารถสูงนะครับและมีความสามารถรักษาอยุธยาได้มีอย่างเก่งมากด้วยเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่ากว่าพระมหินทราธิราชกว่าพระเจ้าบุเรงนองจะยึดอยุธยาได้เนี่ยมันใช้เวลาร่วมปีเลย เรียกได้ว่าหลายเดือนพอสมควร มาถ้าทรงไม่เก่งจริงทรงไม่สามารถรักษาเมืองได้เป็นปีๆอย่างนี้ละฮะ เพราะว่าไม่ว่าพระเจ้าบุเรงนองจะงัดยุทธวิธีใดขึ้นมาพระมหินทราสามารถพระมหินทราธิราชสามารถรักษาพื้นที่รอบอยุธยาได้อยู่เสมอ และไม่เคยปรากฏว่ามีไพร่พลหงสาวดีเนี่ยปีนกำแพงเมืองอยุธยาได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าดูจากบันทึกของฝั่งพม่าที่บอกว่าพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยสั่งให้ถมบรรดาคูคลองรอบเมืองอยุธยานะครับจะเห็นได้ว่ามันไม่สามารถทำโดยราบรื่นเพราะว่ามีการถูกยิงจากกำแพงเมืองถูกมีการยิงระดมยิงปืนจากกำแพงเมืองอยุธยาลงมาเสมอทำให้การ ถมคูคลองเนี่ยมันไม่สำเร็จจนพระเจ้าบุเรงนองถึงก็บอกเลยว่าถ้าใครตายระหว่างขนดินก็เอานั่นแหละถมลงไปเป็นดินด้วยฝังไปเลยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องที่ว่าสู้กันจนกระทั่งดินปืนของฝั่งหงสาวดีหมดจนพระเจ้าบุเรงนองสั่งให้พระมหาธรรมราชาเนี่ยส่งหนังสือลับไปให้พระวิสุทธิกษัตรีส่งดินดำออกมาเสริมโดยการสร้างแล้วก็ไปจนถึงการพยายามสร้างอุบายขอตัวพญารามโดยบอกว่าถ้าได้ตัวพญารามแล้วจะเลิกทัพไป ซึ่ง บ่งบอกว่าอยุธยาไม่สามารถหักหาญโดยง่ายและโดยเฉพาะยิ่งการมีผู้นำอย่างพระมหินทราธิราชดูเหมือนว่าพระองค์ก็สามารถทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดเท่าที่พระองค์จะสามารถทำได้มาโดยตลอด กองทัพมันเตรียมตัวมาดีครับไม่ว่าเตรียมตัวมาดีแค่ไหนกองทัพจะใหญ่แค่ไหนแต่แน่นอนครับว่าด้วยสถานการณ์ที่มันยืดเยื้อมันย่อมส่งผลเสีย พระมหาธรรมพระมหินทราธิราชเองก็ไม่ใช่กษัตริย์ที่อ่อนแอ อย่างที่ถูกวาดภาพเอาไว้ยิ่งกว่านั้นนะครับพระองค์ยังเคยส่งหนังสือไปขอความช่วยเหลือจากพระชัยเชษฐาแห่งล้านช้างด้วยนะครับแต่ว่า สุดท้ายถูกกองทัพล้านช้างลงมาช่วยไม่ทันนะฮะเพราะว่าถูกกองทัพหลังของหงสาวดีตีสกัดที่เพชรบูรณ์แล้วก็ส่งแล้วก็ต้องถอยทัพกลับไปยังล้านช้าง การที่อยุธยาเรียกคนมาช่วยได้เนี่ยยิ่งยิ่งเรียกได้ว่าสงครามมันยิ่งนานและการที่อยุธยาทำได้ขนาดนี้ ฝ่ายที่เสียหายจะกลายเป็นฝ่ายหงสาวดีครับเพราะฉะนั้นพระพระบุเรงนองต้องตัดสินพระทัยที่จะเผด็จศึกซึ่งเป็นจังหวะเดียวครับที่พระมหาธรรมราชาออกอุบายกลศึกเรียกว่ากลไส้ศึกที่ส่งตัวพระยาจักรีเข้าตัวเข้าเมืองอยุธยาไปโดยทำทีว่าให้ลงโทษพระยาจักรีแล้วก็หนีมาได้ส่วนพระเจ้าบุเรงนองก็จัดการประหารผู้คุมครับ โดยเพื่อทำให้ดูสมจริงว่าพระยาจักรีหนีมาก็แน่นอนครับชีวิตไพร่มันไม่ได้สลักสำคัญอะไรสำหรับพวกเขามากนักนะครับตายไปสักสี่ห้าคนมันคงไม่แปลกอะไรหรอกนะฮะ ก็สักสิบยี่สิบคนมันก็ไม่ได้เสียหายกับพวกเขาเท่าไหร่ ซึ่งการส่งตัวพระยารามเพื่อหวังสงบศึกพระเจ้าบุเรงนองไม่สงบศึกจริงและยังประหารพระยารามทิ้งพระมหินทราก็เหมือนคนจมน้ำใกล้จมน้ำกลางทะเลละครับลอยทะเลอยู่นั่นพอขอนย้ายขอนไม้ใหญ่มาพระองค์ก็ต้องคว้าไว้โดยพระองค์ไม่ได้รู้ว่าอันนั้นมันจระเข้หรือว่าขอนไม้ พระยาจักรีเป็นข้าหลวงเก่าของพระมหาจักรพรรดิครับเรียกได้ว่าเก่าแก่ยาวนานมาตั้งแต่สมัยแผ่นดินพระชัยราชาด้วยซ้ำเป็นขุนนางที่มีความสามารถและเป็นที่ไว้วางใจพระมหินทราธิราชแน่นอนครับก็ต้องไว้วางใจแม่ทัพคนนี้และขุนนางคนนี้เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ารับราชการมายาวนานและยังพระบิดาทรงไว้ใจมากด้วยก็เลยให้ถืออาญาสิทธิ์ในการบัญชาการกองทัพครั้งนี้ครับพระยาจักรีก็ทำตามแผนครับโยกพลเรือนไปเป็นทหารโยกทหารไปเป็นพลเรือนจนทำให้การป้องกันอยุธยาเนี่ยเรรวนไปหมดเมื่อจังหวะเหมาะครับ พระยาจักรีก็ส่งจดหมายลับนัดแนะกับหงสาวดีให้เข้ามายึดเมืองโดยพระยาจักรีเป็นคนเปิดประตูเมืองให้และไพร่พลของหงสาวดีก็เข้าเมืองอยุธยาโดยที่อยุธยาไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เพราะระบบป้องกันมันถูกทำลายไปหมดแล้ว อยุธยาผู้ไม่เคยพ่ายใครในประวัติศาสตร์ชื่อของอยุธยาแปลว่าไม่เคยแพ้นะครับนับตั้งแต่สร้างกรุงศรีอยุธยาในสมเด็จในสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีอู่ทองไม่เคยมีกองทัพต่างชาติใดสามารถเข้าเมืองอยุธยาหรือยึดเมืองอยุธยาได้แม้แต่นครเมืองของนครรัฐปัตตานีแม้จะเคยยึดวังหลวงอยุธยาได้แต่เขาก็ยึดเมืองอยุธยาไม่ได้แม้จะแก้แค้นด้วยการขี่ช้างหลวงออกมาโชว์เล่นอยู่พักหนึ่งก่อนจะหนีไปแต่ครั้งนี้แตกต่างครับครั้งนี้หงสาวดีไม่ใช่แค่ยึดวังหลวงแล้วก็หนีไปแต่หงสาวดียึดได้ทั้งเมืองเลยครับโดยมีผู้นำนั่นก็คือพระเจ้าบุเรงนอง ข้อความในพงศาวดารเขียนเอาไว้นะครับว่าเมื่อศรีกรุงพระมหานครแก่พระเจ้าหงสาวดีนั้นณวันเสาร์เดือนเก้าแรมสิบเอ็ดค่ำศักราชเก้าร้อยสิบแปดปีมะโรงอัฐศกเวลาเข้าสามนาฬิกาขณะนั้นพระมหาอุปราชากับสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้าก็เสด็จเข้ามายืนช้างหน้าพระที่นั่งหน้าพระราชวัง จึงสมเด็จพระมหินทราธิราชเจ้าแผ่นดินก็เสด็จด้วยพระราชยานออกไปยังพระมหาธรรมราชาธิราชเจ้า จึงพระมหาอุปราชก็ให้รับสมเด็จพระมหาพระมหินทราธิราชเจ้าแผ่นดินออกไปถวายพระเจ้าหงสาวดีณพระพลาวัดมเหยง เส้นเรื่องตอนนี้ก็คล้ายๆกับที่ปรากฏในเนื้อหาของภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับเพียงแต่ว่าพระเจ้าบุเรงนองไม่ได้เสด็จเข้ามาอยู่ในวังหลวงของอยุธยาแต่ประทับอยู่ที่ค่ายที่วัดมเหยงนั่นแหละนะครับซึ่งพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยก็ทรงขอให้พระมหินทราธิราชอย่าเสียพระทัยไปเลยเพราะว่าสงครามนี้ก็เป็นเรื่องประเพณีกษัตริย์ราชนั่นแหละที่ก็ต้องตีเมืองเอาไว้เกียรติยศนะฮะก็เลยจะเชิญพระมหินทราธิราชเนี่ยไปประทับที่หงสาวดีส่วนกิจการทั้งหลายทั้งปวงของอยุธยามอบหมายให้พระมหินทราให้ให้พระมหาธรรมราชาธิราชอภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์อยุธยาแล้วก็ปกครอง โดยที่เหลือไพร่พลเพียงจำนวนหนึ่งไว้พอรักษาเมืองนอกนั้นก็ถูกกวาดต้อนไปหงสาวดีทั้งหมด พระมหินทราธิราชไม่มีทางเลือกครับตามเสด็จ ตามพงศาวดารของฝั่งพม่าและฝั่งไทยระบุตรงกันนะครับว่าพระมหินทราธิราชระหว่างทางเสด็จไปหงสาวดีทรงถูกยุงป่ากัด สมัยนั้นนะครับยุงกัดเป็นถึงตายนะครับในยุคที่การแพทย์ไม่เจริญและไม่รู้จักโรคไวรัสแบคทีเรียอะไรพวกนี้แค่ยุงกัดก็ตายได้ครับพระมหินทราธิราชถูกยุงกัดอย่าลืมนะครับพระองค์ทรงเป็นเจ้านายอยู่ในวังแต่อ้อนแต่ออดมีคนปัดยุงมีคนทำนู่นทำนี่ให้พระองค์ไม่เคยต้องไปเชิญเชิญสถานการณ์ลำบากการถูกยุงปากกัดเพียงตัวเดียวก็นำความตายมาให้พระองค์ได้และพระองค์ก็ประชวรจนกระทั่งพระเจ้าบุเรงนองต้องสั่งพักทัพถึงสิบเอ็ดวันเลยครับเพื่อจะรักษาพยาบาลพระมหินแต่ปรากฏว่าไม่สำเร็จครับพระมหินทราธิราชเสด็จสวรรคตพระเจ้าบุเรงนองก็เลยมีการพระราชทานเพลิงและให้จัดขบวนพระอิสริยยศเชิญพระบรมอัฐิกลับอยุธยาส่วนพระเจ้าบุเรงนองก็เดินทัพกลับหงสาวดีไปในที่สุดนั่นเองครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวตอนนี้ในช่วงสุดท้ายของรัชกาลพระมหาจักรพรรดิแล้วก็ช่วงของพระมหินทราธิราชซึ่งนำมาสู่การเสียกรุงศรีอยุธยาผมไม่พูดว่าเสียเอกราชนะครับเพราะในสมัยนั้นมันไม่มีเอกราชหรอกมันไม่มีประเทศคำว่าพวกนี้ไม่มีนะฮะมันมีแต่คำว่าเสียเมืองอยู่ภายใต้อาณัติปกครองของใครอยุธยาไม่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลใครนะครับจนกระทั่งหงสาวดีเข้ามาแผ่อิทธิพลแล้วสุดท้ายอยุธยาก็พ่ายแพ้หงสาวดีจนต้องยอมรับอำนาจของหงสาวดีหลังจากนี้คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่อยู่ภายใต้หงสาวดีและความพยายามในการ ถอนตัวเองออกจากการปกครองของหงสาวดีเรื่องราวจะเป็นอย่างไรอย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนอย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของเราพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ